เปลี่ยนถ่านแบตเตอรี่รถยนต์ Honda งบไม่เกิน ห้าสิบ บาท มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้ทำการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ของ Honda นะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องจ๊อบนะครับ ฝากกดติดตามช่องจ๊อบนะครับก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมานะครับ สตาร์ทรถกันครับ นี่นะครับ ไฟเตือนหน้าจอบอกว่า Change Keyless Remote Battery หมายความว่าเจ้าถ่านรีโมทของรีโมทรถรถของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอะไรนะแบตเตอรี่ต่ำแนะนำให้เปลี่ยนแต่หมายความว่ามันก็อาจจะยังใช้ได้สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งผมคิดว่าอาจจะต้องสักประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็หาเวลาไปเปลี่ยนนะครับผมจะไปซื้อถ่านที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็จะทำการเปลี่ยนถ่านให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเปลี่ยนที่ศูนย์ราคาอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือร้านกุญแจร้านปั๊มกุญแจในห้างนะก็ประมาณสองร้อยบวกลบนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนในงบประมาณไม่ถึงห้าสิบบาทนะครับมาดูกันเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้า เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับมันจะมาซื้อถ่านเนี่ยที่นี่นะครับใช้ถ่านเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับถ่านของเรามันจะเป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับแต่ที่นี่ตอนนี้มีสองศูนย์หนึ่งหกนะครับเนี่ยขนาดเนี่ยมันขนาดเท่านี้แหละแต่ว่าความหนาเนี่ยหนึ่งหกก็คือมันหนาแค่สิบหกนะครับแต่ของเราใช้สองศูนย์สามสองหมายความว่าตรงเนี้ยความสูงเนี่ยมันยี่สิบนะครับแต่ว่าความหนาของมันนะมันจะเป็นสามสิบสองนะครับถ้าซื้อไปเปลี่ยนเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าบางอาจจะอาจจะทำให้แบบแบตมันต่อแล้วไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แนะนำให้ซื้อแบบตรงรุ่นนะครับให้ตรงเบอร์นะครับอย่าใช้เทียบรุ่นเอาต้องตรงเบอร์นะครับเดี๋ยวมาดูใหม่ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวคือผมอาจจะยังไม่เปลี่ยนถ่านนะครับแต่ว่าแต่ผมอ่ะจะแกะถ่านให้เพื่อนๆดูแล้วก็ถ้าใครที่ได้ถ่านแล้วเนี่ยสามารถดูคลิปผมแล้วก็เปลี่ยนตามผมได้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถอดถ่านกันนะครับถอดรีโมทนะครับก่อนอื่นรีโมทไม่ว่าจะรุ่นสองปุ่มหรือสามปุ่มเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันวิธีคล้ายๆกันนะครับถอดไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนโดยการนี่นะครับตรงนี้เห็นไหมครับดันมาปุ๊บอ่าแล้วก็ตัวนี้เอาออกมานะครับซึ่งตัวนี้สามารถไปใช้ปลดเกียร์ว่างของรถยนต์ Honda ได้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้สไลด์ตรงนี้ออกมาปุ๊บตัวรีโมทของเราเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองซีกเห็นไหมครับเนี่ยมันจะแบ่งไว้ซ้ายขวาคือเหมือนมันเป็นกิ๊บล็อกเนี่ยมันจะเป็นสองชิ้นประกอบกันเหมือนแซนด์วิชเราก็ทำการดึงมันออกมาทำการแหกนะครับนี้คือด้านนี้แหกไม่ได้เราแหกด้านนี้นะครับอาจจะใช้แรงหน่อยแค่นี้เรียบร้อยแล้วออกมาระวังกระจุยเหมือนผมนะครับดูก่อนว่ามันอยู่ด้านไหนโอเคด้านนี้ประกอบกับด้านนี้นะครับถ่านเห็นไหมครับนี่เป็น ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ครับเนี่ยแล้วเราก็ดึงถ่านออกมาคือใช้เล็บของเรานะครับจิกเข้าไปตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ปึ๊บปึ๊บแค่นี้มันก็ออกมาแล้วคือดันปุ๊บมันจะออกมาขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอาถ่านใหม่เสียบเข้าไปนะครับด้านที่เป็นตัวอักษรก็อยู่ด้านนี้แล้วก็ทำการ test กด test นะครับ อ่าติดหรือเปล่า อ่านี่ครับเห็นไหมมันติด คราวนี้ของผมมันเละเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือมันหลุดออกหมดแล้วนะครับ ก็อันนี้ใครเหมือนที่ทำหลุดเหมือนผมจะทำอย่างนี้นะครับอันนี้ด้านที่เป็นฐานกับด้านมานะครับ นี่แล้วก็แปะเข้าไปนะครับ แต่เหมือนด้านนี้จะเป็นด้านที่แบบมันนูนมันด้านด้านในเนี่ยคือด้านที่ไม่นูนตรงขอบมันนูนแล้วมันจะครอบตรงนี้พอดีแล้วก็เอาตรงกลางตัวนี้คือตัวคั่นตรงกลางนะครับ แล้วก็ รูป ปลดล็อกอยู่ตรงกลาง ล็อกอยู่บนสุดแล้วก็โฮอยู่ ล่างสุดอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็เอาฝานี้ ตรงนี้เป็นโค้งใช่ไหมครับตรงนี้ก็โค้งรับพอกันเพราะว่าตรงนี้มันเป็นด้านบนด้านนี้เป็นด้านเหลี่ยม อ่าโอเคครับแล้วก็ ประกบกับ อันนี้คือบีบได้เลยนะแบบเพราะมันเป็นกิบล็อก ถ้าบีบไม่เข้า ตอนนี้ผมจะบีบไม่เข้านะมัน โอเคเข้าแหละอืมบีบเข้าทั้งสี่มุมมันก็จะแนบสนิท นี่ก็ใส่กลับไปนะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับเราก็ลองเทสดูว่ามันได้ไหม โอเค เรียบร้อยนะครับก็ถ้าหากผิดพลาดประการใดไงขออภัยด้วย <laughs> อาจจะปุ่มอาจจะอาจจะสลับหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจต้องดูอีกทีนึงนะครับเช็คอีกทีนึงเวลาเรากดล็อกไม่ล็อกสุดท้ายนี้ถ้าหากคลิปของผมเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามจ๊อบนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับแล้วก็ใครมีคำถามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนใครไม่รู้จะคอมเมนต์ว่าอะไรก็พิมพ์ เอฟ ซี จ๊อบนะครับและไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ